โอ้ยโลมอนไม่เอาแล้ว ม่อนพี่เจ็บ โอ้ย ม่อน ม่อน พอเลยนะเจ็บแล้วไม่อยากเล่นด้วยนะม่อน พอเลยโอ้ยอย่าให้ได้ลุกขึ้นนะ ม่อนโอ้ยอย่ามายุ่งม่อน เฮ้ย รำคาญ เฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยไม่ต้องมายุ่งกันเลยนะม่อน เอ้ยเห็ดปวกอยู่ไหนวะ เห็นแต่คนเข้ามาหากัน ไหนตรงไหน ในขอนไม้มีไหม ตรงนี้น่ะมีไหม ในตรงนั้นมีไหม โอ้ยดมดม เฮ้ยไม่มีแถมเหม็นอีกต่างหาก ตรงนี้มีไหมโลมอนช่วยหาหน่อยนะ เฮ้ย หน้าตาคุ้นๆเหมือนเห็ดเลย เฮ้ย เฮ้ยต้องไปดู อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มันเห็นไหม โอ้ตรงนี้มีไหมนะ